สวัสดีค่ะ แม่แม่เดย์มาแล้วนะคะ วันนี้แม่แม่เดย์จะทำอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แม่เดย์มาแล้ว แม่แม่เดย์จะทำอะไรเอ่ย เห็นขวดอะไรวางเต็มเลย นี่ค่ะ แม่แม่เดย์จะมาทำขยายน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงแบบมีหัวเชื้อนะคะ นี่ขวดนี้ได้จากคุณป้าข้างบ้านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบมีหัวเชื้อนะคะ ง่ายๆเลย แม่แม่จะไปแบบเร็วๆ เพราะว่ามันง่ายมาก ไข่หนึ่งฟองค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ไข่หนึ่งฟอง น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ กระทะไม่ใช่นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทอดไข่ วันนี้เราจะมาทำสูตรอาหารต้นไม้นะคะ นี่เราก็เตรียมน้ำไว้ หนึ่งจุดห้า สามขวดนะคะ แล้วก็หัวจุลินทรีย์ ง่ายๆมากเลย ไข่หนึ่งใบต่อค่ะ หนึ่งใบนะคะ คนค่ะ พักนี้ไม่รู้เป็นอะไร วุ่นวายกับไข่ ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ แล้วก็ผงชูรส หนึ่งช้อนชา เอ้ย หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไป หนึ่งช้อนโต๊ะ หมดพอดี หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำปลา หนึ่งช้อนเหมือนกัน หนึ่งช้อน เตรียมกระทะ ไม่ใช่ อ่ะ แล้วก็คนไปนะคะ คนไปให้เข้ากันเสียง เสียงมอเตอร์ไซค์หน้าบ้าน อืม แล้วเราก็เตรียมน้ำ อันนี้น้ำเป็นน้ำ น้ำโอ่งนะคะ น้ำโอ่งที่ว่าลองไว้นานแล้ว สามขวดนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์หัวเชื้อนะคะ หัวเชื้อลองเขย่าก่อนนะคะ สีแจ่มมากเลยขวดนี้นะคะ บังหน้าแม่แม่โอเค นี่ สีแจ่มมากเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำประมาณนี้นะคะ อย่า อย่าให้ถึงนั้นมาก เราต้องเหลือพื้นที่นะคะ ง่ายๆมากเลย แม่แม่ไม่มี แม่แม่ไม่มีนี่ เดี๋ยวแม่แม่ใช้อะไรดีเนาะ ไม่มีที่ ที่รอง เติมน้ำสามขวดนะคะ คนรักต้นไม้นะคะ ก็ต้องรู้สูตรอาหารนี้นะคะ นี่ค่ะ ตีให้เข้ากัน แล้วก็หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ขวดละ ขวดละหนึ่งช้อนนะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่หัวเชื้อ หัวเชื้อเราก็ใส่ให้เหลือปริมาณให้พอไอ้นี่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย เหลือให้พอเขย่านะคะ เหลือให้พอเขย่า โอเค ปิดฝา โอเค ใส่แล้ว กดนึงค่ะ อืม โอเค เผอิญว่า เออกล้องแม่ล้มแล้วก็ไมค์ก็หลุดนะคะ ก็เลยไม่มีเสียงเดี๋ยวแม่แม่พักต่อเลยนะคะ นี่เราก็เขย่านะคะ พอเราเติมน้ำสังเคราะห์แสงจุลินทรีย์เสร็จนะคะ เราก็เขย่านะคะ เขย่า เขย่าช้าๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ ให้ผสมกันนะคะ ให้ครบทุกขวดค่ะ เอ๊ะ ปิดแน่นไหมนี่ ถ้าไม่แน่นนี่กระจายเลยนะคะ เหม็นหมดเลยนะคะ พอเราทำแล้วผสมแล้วนะคะ เราก็ไปวางที่แดดจัดๆนะคะ วางตั้งแดดจัดนะคะ อันนี้ของแม่แม่เหลือเดี๋ยวก็จะไปทำเพิ่มนะคะ เราก็ได้แล้วสามขวดง่ายๆนะคะ คนรักต้นไม้ก็ต้องมีสูตรนี้ละค่ะนะคะ เราไปวางแดดจัดๆเลย แล้วเราก็หมั่นไปเขย่านะคะ หมั่นเขย่านะคะ ไม่ให้ตกตะกอนนะคะ นะคะ นี่แหละค่ะคนรักต้นไม้ก็ต้องทำแบบนี้แหละแม่ๆก็เนี่ยลองทำดูนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหน คนรักต้นไม้อะต้องทำอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีสูตรอื่นดีๆกว่าของแม่ๆก็ได้นะคะมาบอกกันบ้างนะคะใต้คอมเมนต์นะคะแม่ๆจะได้ทำ ใหม่ๆแปลกๆนะคะบางคนสูตรหลายอย่างมากเลยบางคนใส่กะปินะคะใส่แบบว่าอุ๊ยนี่มันทำกับข้าวหรือเปล่าเอออาหารต้นไม้นี่เองนะคะลองทำดูนะคะ นะคะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะสามขวดวันนี้นะคะเราก็จะทำไว้มันจะได้แบบทันใช้ตลอดนะคะมีใช้ตลอดเลยนะคะ อืม คลิปนี้แม่แม่ต้องขอโทษด้วยนะคะปากกับคำพูดอาจจะไม่ตรงกันนะนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามแม่แม่เดย์นะคะแม่แม่เดย์จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมนะคะติดตามแม่แม่เดย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ